จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญร่วมงานเทศกาลไหว้พระนอน ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 กรกฎาคม 2567 ณ วัดธรรมจักรเสมาราม ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีสักการะ พระพุทธไสยาสน์อายุกว่า 1,300 ปี สมัยทวาราวดี ส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม พัฒนาต่อยอด สร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์ กิจกรรมภายในงาน ประกอบด้วย ขบวนอัญเชิญบายศรี อัญเชิญผ้าห่มพระนอน การรำถวายบูชาพระนอนของสตรีชาวอำเภอสูงเนินกว่า 572 คน พิธีบวงสรวง พิธีห่มผ้าพระนอน และพิธีเปิดงานวันที่ 12 กรกฎาคม เวลา 19 นาฬิกา การประกวดวาดภาพ ประกวดทำอาหารจากส้มโอ เสวนาวิชาการ ชมการแสดงโขนจากกรมศิลปากร การแสดงแสงสีเสียงจำลองประวัติศาสตร์ ลิเกโคราช สอนรักเพชรวิเชียรพร้อมนุ่น เนตรชนก และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของเด็กและเยาวชน มาร่วมกราบสักการะองค์พระนอน นั่งรถเที่ยวชมโบราณสถาน ชมชิมช็อปสินค้าชุมชนท้องถิ่น อาหารพื้นบ้านท้องถิ่น ของดีบ้านฉัน ในวันที่ 12-14 กรกฎาคม 2567 ณ วัดธรรมจักรเสมาราม ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ตลอด 3 วัน กับงานเทศกาลไหว้พระนอน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญร่วมงานเทศกาลไหว้พระนอน ระหว่างวันที่ 12-14 กรกฎาคม 2567 ณ วัดธรรมจักรเสมาราม ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีสักการะ พระพุทธไสยาสน์อายุกว่า 1,300 ปี สมัยทวาราวดี ส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม พัฒนาต่อยอด สร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์ กิจกรรมภายในงาน ประกอบด้วย ขบวนอัญเชิญบายศรี อัญเชิญผ้าห่มพระนอน การรำถวายบูชาพระนอนของสตรีชาวอำเภอสูงเนินกว่า 572 คน พิธีบวงสรวง พิธีห่มผ้าพระนอน และพิธีเปิดงานวันที่ 12 กรกฎาคม เวลา 19 นาฬิกา การประกวดวาดภาพ ประกวดทำอาหารจากส้มโอ เสวนาวิชาการ ชมการแสดงโขนจากกรมศิลปากร การแสดงแสงสีเสียงจำลองประวัติศาสตร์ ลิเกโคราช สอนรักเพชรวิเชียรพร้อมนุ่น เนตรชนก และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของเด็กและเยาวชน มาร่วมกราบสักการะองค์พระนอน นั่งรถเที่ยวชมโบราณสถาน ชมชิมช็อปสินค้าชุมชนท้องถิ่น อาหารพื้นบ้านท้องถิ่น ของดีบ้านฉัน ในวันที่ 12-14 กรกฎาคม 2567 ณ วัดธรรมจักรเสมาราม ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ตลอด 3 วัน กับงานเทศกาลไหว้พระนอน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา